เอส โอ เอส อะไรฟะเนี่ย หืมมาได้เวลาลุย เอ้ยจะ คือไปทางอ่าบอกให้ไปทางนี้นะฮะ โอเค หืม ระเบิด หยิบมันขึ้นมา แล้วก็วางลงไปเหรออ่าฮะโอเคแล้วก็เช็ดมือโอ้โหเตรียมมึงจะกินระเบิดเหรอเพื่อน ทำอะไร <laughs> เฮ้ยกินได้ด้วยเหรอ เอามันเป็นเค้กเหรอคิดว่าระเบิดจริงๆโหแดกไปแล้วทั้งอัน ทำจริง ฮึ แล้วพี่เขาก็กินจนหมดครับผม จากนั้นไปไหนต่อเดินกลับอะ ได้เวลาไปถ่าย ถ่ายปุ๊บดึงกางเกงออกโชว์ เออได้เวลาถ่ายแล้ว อะไรอะบูริสคืออะไรบรุษเหรอบรุษบรุษเฮ้ยอะไรอ่ะไม่ทำอะไร <laughs> อ๋อประกอบประกอบเออวาง โอเคครับ โชว์เดี๋ยวไปใช้ตรงนี้เออวางไว้ตรงนี้เอ่อนี่นี่ถ้าถ้าเกิดวางพลาดก็คือระเบิด ระเบิดท้องแตกเลยใช่ไหมอันนี้ในกระเพาะอาหารเออ เฮ้ยอีกสิบวิเท่านั้นเสร็จแล้วไงต่อปล่อยลงบรุบ หย่อนลง อ่าส้วมชักโครกเรียบร้อย แล้วไงต่ออ่ะ ฮะ ให้ผมผมผมต้องทำอะไรครับก็เจอเฮ้ย อะไรอ่ะ McPixel เอ็ม ซี Pixel สาม นะครับโอ้โหนี่เปิดเกมแบบนี้เหรอเนี่ยอันนี้เพิ่งเปิดเกมเหรอครับ ต้องเปิดเกมได้ดีว่ะเฮ้ยตอนอย่างฮา โอ้โหมีมาสองภาคแล้วด้วย อยู่ๆก็เปิดมาก็เล่นภาคสามเลยครับ อ่ะเดี๋ยว <laughs> มันไหลเรื่อยๆเหรออันนี้ก็โดน น้ำพุ่ง ขึ้นไปแล้วก็โผล่มานี่เหรอ อ่ะเดินไปก่อนครับ อันนี้คือกดโชะอะไรอ่ะ โปเปโปเปโปเปยี่สิบเหรียญไม่มีตังค์เออว่ะเราไม่มีตังค์นี่หว่าไปเดินเดินไปก่อน ข้ามถนนแวบไปที่ไหนวะเนี่ยอันนี้ธนาคารเหรอ อ่ะเข้าไปข้างในก่อน หืม ได้ห้าเหรียญอ๋อกดจุ๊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 เอามือไปเขี่ยได้อะไรมาวะนะฮะ เอาตังกูเหลือห้าเหรียญ อันนี้คือเตะเอาไปเตะเขาทำไมอะไปเตะนายสถานีเอาสภาพ ทำไงอ๋อเดินไปก่อนแล้วเราจะคุยกับเขาไงอะโอ้อยากก็อยากไม่เลิกที่จะเตะเดี๋ยว <laughs> อะไรครับเนี่ยโอ้โหอ่ะเดินไปก่อนเข้าไปเจอ ฮะ รถไฟออกออกไปเลยเหรออ้าว หือ เดี๋ยวอะไร ช่วยช่วยเหรอให้ช่วยอะไรวะ ช่วยทำอะไรครับ ต่ออโอเคยยังไงนะ เดี๋ยวนะให้ทำอะไรก่อน หือ อ่าหยิบไอ้นี่มาเป่าปูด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 ให้ลุงไปเออนั่นแหละชุบทุบโบ๊ะบะเดี๋ยวไม่ใช่ให้เจ๊คนนี้เออใส่เข้าไปอะทำอะไรวะเนี่ย ฮะ มันคืออะไรวะเมื่อกี้นี้ อะไรวะเนี่ย เดี๋ยวเอา ฮะ อ่ะ เอา game over ดิแกใช่ไหม <laughs> อะไรของแม่งวะ เดี๋ยว เอาโผล่มานี่เฉยไฟไหม้ ไอ้ทำไงเออช่วยคุณลุงเปิดน้ำมาสิครับเออเอาน้ำแดกเองแม่งเลยเดี๋ยวปิดทีวีแบบนี้มันต้องทำให้เอาแทนที่จะดับไฟเอาลุงเออเตะลุงเข้ากองไฟแม่งเลยนี่เอาออกมาแล้วก็ไปรดน้ำทำไมไม่รดน้ำมาเพื่อนฮะอ่ะฉี่อ๋อฉี่รถไฟเหรอ ทำได้ด้วยเหรอวะฉี่ไปอีกแล้วตรงนี้ฉี่อีกทีไหมเอาไม่ได้ นี่ก็กินน้ำต่อ เฮ้ยไม่ได้แล้วมันได้แค่ฉี่รถไฟว่ะ เฮ้ยเอาถ้าเดินไปทางนี้ล่ะ เดินทะลุไปไม่ได้ด้วยเอาลุงกูไปไหนแล้วก็ไม่รู้ หรือกูกินน้ำตลอดคือไงวะ เฮ้ยมันไม่ทัน แล้วก็หมดเวลา อือ เรียบร้อยอะ ไฟมอดทั้งบ้าน อย่างวะเนี่ย <laughs> อะไรของแม่งวะ เอาหกสิบหกเปอร์เซ็นต์มันคืออะไรอะ ต่อไปไปแมปไหนอะอวกาศเหรอ อวกาศมีอุกกาบาตลอยไปลอยมาเต็มหมดเลยสิ่งที่เราต้องทำก็คือเอานี่กีตาร์ไปแล้วก็เล่นเพลง อันนี้โยกหัวโยกหัวอาจจะเอาอะไรวะน่ะ ฮะ เอาแล้วกูก็ ขี่ยานออกข้างนอก เฮ้อ อ่ะ อุเตะ อะไรวะ มันคืออะไรอ่ะหืมอ๋อยิงอ๋อโอเค เออ อุเตะก็คือเออนั่นแหละยิงโอเคครับไปไป อืออือ ยิงอุกกาบาต มาเออนี่ก็ชิวๆดีครับโอ้โหง่ายจัดเลย นี่ เคลียร์โอ้โหนี่คือ save ว่ะ อ๋อไอ้สองไอ้ไอ้สองก่อนนั้นมันมา save ยังไงวะฮะ ไม่รู้จะ save ยังไงเลยก่อนนะนี่อันนี้ save ได้แล้ววะอันนี้ทำอะไรอ่ะ เฮ้อ อันนี้คืออะไรครับเตะต้นไม้โชะกิ่งไม้ร่วงลงมาหยิบกิ่งไม้มา แล้วก็เอาตีหัวลุงโบ๊ะบะฟาดโป๊กปากโป๊กปากเดี๋ยวไม่ใช่ อันนี้เหรอ ปึ๊บเป่าไฟ ให้ไฟดับใช่ไหม เออไฟก็จะได้เผาป่าชิบหายแล้วเนี่ยเอ้า เออ โอ้โห สุดๆเลยครับเหยียบระเบิดตายฮะ โอ้ย เอามาเครื่องบินเอาเครื่องบินแบบไอพ่นพังไปครับผมสิ่งเราต้องทำก็คืออะไร หยิบทหารออกมากระทืบซ้ำกระทืบซ้ำทำมะเขืออะไรอ้าว ฮะ เดี๋ยวเออ <laughs> อะไรวะเนี่ยเฮ้ย <laughs> โอ้ย save ไปแค่หนึ่งงานอ่ะอันนี้เอ้ยต่อว่ะต่อต่อต่อเราต้องแก้ว่ะ มา ก่อนอื่นเลยอันนี้ตู้ที่สองนะครับ กลับมา rerun เหมือนเดิม ไฮไลท์เอ่อสามารถดึงตรงนู้นได้เหรอเอ้า ทำอะไรขี้ หืม ดูทำไมวะ เฮ้ยไม่ดูแล้วออกมา เอ้ายังไม่เลิกดูอีกออกมาเร็ว เออมีไฮไลท์ให้กดตรงไม่ใช่ อ่าอ่ะหยิบมาก่อนแล้วกันอ่ะ หยิบมาแล้วก็ตรงนู้นเกี่ยวได้ไหมเกี่ยว จะอะ อ่อนปวกเปียก ชะฮะ ไปไหนอะหรือว่าทิ้งลงนี่แม่งเลยวะทิ้งลงไปเลยข้างนอก ฮะ เดี๋ยว วิ่งด้วยความเร็วสูงแล้วก็พุ่งออกไปจะ อะไรวะเนี่ยตูม ไม่เป็นไรข้ามข้ามข้าม <laughs> สามสิบหกเปอร์เซ็นต์ อ่ะมาอันนี้ที่เราไม่ผ่านนะครับ อ่าเอาฉี่ก่อนอาฉี่เลย ฉี่ไปตูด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 กูก็กินน้ำเหมือนเดิม ฉี่ตรงนี้ได้ไหมฉี่ไม่ได้อ่าลุงฉี่แฉวบก็ฉี่เหมือนเดิม ทำอะไรไม่ได้ลุงไม่ดีดิลุงเออเตะไปลุงก็ยังไอ้นี่เหมือนเดิม อ่ะทุบไปเดี๋ยวกูควรทำยังไงอะฮะเอ้ยเดี๋ยวเออว่าลืมกดไฮไลท์ ไฮไลท์มันก็มีแค่สองอย่างอะ เฮ้ย เดี๋ยว เออฉี่บนนี้ไม่ได้ แล้วก็ไฟไหม้เหมือนเดิมโอ้ทำอะไรไม่ได้อ่ะ อันนี้งงจัด เรียบร้อยเวลาหมด ลงอีลูปเดิมครับผมโอ้โห เอออันนี้ที่ยังไม่ผ่าน อันนี้คือเอ่อเดี๋ยวนะสี่เหลี่ยมไฮไลท์ อืม ทำเมียโชว์เอาหน้าจุ่มไฟแม่งเลยครับหัวติดไฟนะฮะทำให้ระเบิดตุ้ม save ครับผม save ก็หาแล้วอะไรวะเนี่ย เออ อ่ะมาเครื่องบิน เหมือนเดิม ตืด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 ทำอะไรปลุกเออปลุกขึ้นมาตื่นเร็วเพื่อน ขับมาเออเนี่ยแหละเครื่องบินมันจะได้แบบขับต่อไปได้เออตกโปกโปกโปกเปกโปกเปกกดปุ่มมั่วแล้วบินก็จะอ่ะ อืมนั่นแหละบินได้ก็หาแล้วครับเดี๋ยวอะไรวะเนี่ย โอ้โห มาสิบสามเปอร์เซ็นต์ โอ้ย กลับมาเหมือนเดิมข้างบน หน้าต่างเหรอปิดหน้าต่างโชะ อะ ทำอะไรล่ะเฮ้ยเดี๋ยวไม่ใช่ เอา เออฮือ ลงไปตู้มอีกแล้ว เก็บเก็บให้ครบหมดเลยไหมทุกทุก achievement นะใช่ไหมนี่ได้มาอีกหนึ่งว่ะ โอ้โหเกมนี้มันเกมเก็บเก็บไว้นี่ฮะ เก็บ cutscene ใช่ไหม อย่างนี้แหละได้เรื่อยๆเออนั่นแหละครับฉี่จนไฟจะ ยังไงวะ อ่ะ อันนี้เอาหัวจุ่มไม่ได้ ก็มีแต่โชะเอากิ่งไม้มา หยิบกิ่งไม้มาครับเราฟาดไฟไม่ได้เพราะงั้นเนี่ยเรา เอามาฟาดลุงแล้วกัน ฟาดลุงแม่งแม่งเลยนี่นี่ยังไงวะลุง อือเออจ้ะ เออจ้ะ ไม่ได้ อะไรกันครับเนี่ยลุงฮะมึงจะไม่ดีเหรอมันมีไฮไลท์ตรงไหนก็เหลือแค่ลุงกับไฟอ่ะ เราเอาไอ้นี่ไปพัดไฟแล้วมันก็ โหมกระหน่ำเหมือนเดิมอ่ะ อ่ะ อือกระแทกลุงเรื่อยๆมันจะต้องได้อ่ะก็ระเบิดเหมือนเดิม แสดงว่าต่อไปแล้วอ่ะเดี๋ยวมานี้ก่อนวะ ไม่ work ทั้งสามอันอ่ะไม่ไปนี่ก่อนเลยครับเอออะไรอ่ะ อันนี้คือโชกด จะอ่ะอันนี้อ่ะ เชื่อเฮ้ยไปกระแทกเขาทำไมแล้วเฮ้ยมันใช้เวลาไหมเนี่ยเพื่อน อ่ะโยนลงไปปิ้วเอ้ากูไปด้วย ฮะ ทำอะไรดีเอ้ยดีดีมานี่มานี่มานี่โชจ่ายไม่ทันไอ้ห่า เออบัว โอ้โห ถามจริง อะไรฟะครับเนี่ยฮะ โอ้โหเก็บรัวๆ <laughs> เออเอามานี่ใหม่อะอ่ากระโดดโชะดึงออกมา สามารถเบรกได้ชืบ อะ ออ save ในที่สุดก็ผ่าน หรือเราจะไปควบคุมแผงไอ้นี่ดีวะเออ เราขับเป็นอยู่แล้ว ให้ทำไงวะนะ ทุบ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 ชิปหายแล้ว เฮ้ยเลิกทุบได้แล้วเพื่อนเออนั่นแหละมึง ตายอีกรอบ แล้วเราก็จะวนกลับไปที่เออ บ้านเหมือนเดิม เรามาอัดลุงก่อนเลยแล้วกันครับ นี่ลุงฮะอ้าวอัดลุงก็เออ เอาใหม่ เอานี้ลงมา หยิบมา แล้วก็หวดที่ลุง โบะโบะโบะหวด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 เอ้ยไม่ใช่ดิต้องอันนี้เออ อ่าหวดไปก่อน แล้วหลังจากนั้นก็ ทำไงดีลุง หุบปากแล้วก็เหวี่ยงอ๋อเดี๋ยวทำอะไรฮึบเอากูไปกระแทกดับไฟเหรอเฮ้ย ฮะ ได้เลย <laughs> ไอ้ห่า ร้อยเปอร์เซ็นต์ เก็บหมดทุก mission ไอ้นี่เหลือแล้วเหลือเหลือเครื่องบินแล้ว มา เครื่องบินเรา ตามไอ้นี่ไปเดี๋ยวนะเก็บไอ้นี่มา เอ้ยจะ เอ้ยเดี๋ยวเอออันนี้โชะปึ๊บ ห้อยเฮ้ยลงไปเลยฟิว แล้วก็ไปใส่อ่ะเอ้ยจุ๊บอึบมาใส่ครับผมแล้วก็กะ ฮะ ใครมันอยู่ไอ้สตีฟมึงใครวะเนี่ยมึงไปอยู่ในร่มได้ไงเนี่ย ไอ้สตีฟ อาจารย์ อะไรวะเนี่ย อะไรอะ กล่อง ฮะ อย่างวะ ให้กูเลือกอะไรเนี่ย เอ่อให้ทำอะไรอะมีกล้วยมีไส้เดือน มีปืนมีตบมีอะไรยุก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 ด้วยวะเอาไส้เดือนมาดิ ไส้เดือนก็ต้องตกปลาดิวะใช่ไหม เอออะไรไหมไส้เดือนก็จุงจริงจุงจริงน่ารักจังเลยอ่ะ โชว์โดนปลาแดกครับผมนี่ได้ฮะ สตีฟ สตีฟมึงเล่นอะไรของมึงเนี่ย ฮะ หยิบอันนี้ไปหย่อนลงไป หยิบอันนี้ หย่อนลงไปกระทืบทหารอีกรอบนึงเออ เอามึงลงไปด้วยเนี่ยฮะไปเพื่อน นั่นแหละลงไปด้วยกูโฟบ ทีนี้เราก็จะเกาะทหารไปครับมานี่มาเพื่อนโชะเออเหวี่ยงทุบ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 เฮ้ย แบบนี้ก็ได้เหรอครับ เอา ฮอ ทุบทหาร ไอ้ห่าเอา อันนี้ลงมาอีกทำอะไรอ่ะกูเด้อ ปึ๊บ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 กูขุดลงไปไหนอะ ฮะ เอา เฮ้ย มึงขุดไปไหนเนี่ย ขุดเจอโผล่มาตรงนี้อะไรอะ save เฉย มึงมาโผล่นี่ได้ไงวะ โลกกับโลกกับหลัง โอ้โหเออเหลือเหลืออันเดียวแล้วอันนี้อันสุดท้ายแล้วไปเราไม่สามารถที่จะเอาแท้งน้ำมาดับไฟได้ฮะงงจัดเลยนี่ เออ ปุ๊บ กินน้ำรัวๆอึบอึบอึบอึงไม่เอาน้ำใหม่นี่วะเพื่อนฮะ หรือว่า อ่าทีวีก็กดทุบได้แต่อย่างเดียวเอ๊ แปลกจังเอ้าอะไรวะน่ะ ฮะ เดี๋ยว อะไรอะอยู่ๆก็ฉี่พุ่งเอ้าเดี๋ยวเดี๋ยวกูงงมาก ดื่มน้ำเยอะๆแล้วก็ ฉี่ออกมาอย่างเงี้ยเหรออ๋อ คือต้องดื่มน้ำเยอะๆแล้วก็เลย save งงจัดๆอะไรวะเนี่ยอยู่ๆก็ผ่านงงเลย <laughs> โอ้โห กินน้ำเยอะจนฉี่ท่วม ต่อไปก็ช่วยได้แล้วอ๋อสกุตะช่วยได้แล้วครับเราไงต่อ หมุนไปไหนว้าวพี่หัวแดงพี่ชุดแดงเราก็ยังหมุนเรื่อยๆก็มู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  อะไรวะเนี่ย โชว์เป็นการสรุปคะแนนใช่ไหมแปดนาทีสี่สิบโอ้โหโคตรนานเลยครับ ไปต่ออ๋อนี่ลุยต่อครับผม อ๋อนี่ไม่ใช่สรุปคะแนนเหรอ เราต้องมาเก็บให้ครบว่ะครับ อ่าเหมือนจะเคยทำอะไรไปบ้างวะลุง ลุงเคยโดนโดนกูเตะเรียงวะยัง อ่านี้เก็บมา แล้วก็อ่าทิ้งไปนอกหน้าต่างโชะหวดลุง หวดลุงอีกที อันนี้ เคยซัดหัวเจ๊ไปแล้วอ่ะอันนี้เคยแล้ว อันนี้ยังเคยเก็บ mission ยังไม่หมดนี่กดปล่อยไปแม่งเลยอ้าว ไม่มีคนขับ ก็ตู้มดีครับปล่อยทิ้งเคว้งเลยตอนนี้ แล้วแน่นอนอุกกาบาตก็ต้อง พุ่งมาชนอ้าวตัดซัด cutscene ไปเลย เอาเก็บ หกสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วว่ะ มาครับผมเก็บให้ครบครับผม ดูว่าไหนที่เรายังไม่กดอ่า อันนี้เคยกดไปแล้วอันนั้นก็เคยกดไปแล้ว มาทางนี้เอ่อขุดไอ้นี่ไปโชะ เอาไปให้หมดจะเฮ้ยกูลืมกดไอ้นั่นอะ เอาพั่วไป พั่วแล้วก็ทิ้งดิ่งลงไปเลยตูม อันนี้เคยหรือยังยังไม่เคย เหลืออะไรอีกวะเนี่ยกลับมาที่รถไฟของเราอ่าโชะ เราไม่สามารถเอาทิ้งไปได้เอาทิ้งไปได้เลยเหรอ แล้วก็โชะกระโดดลงไปเลยอ่ะอ่ะอ้าว เฮ้ยมันวิ่งตามมาด้วยโห มึงเก่งจังอ่ะเฮ้ย เชโดวิ่งมากันแบบนี้อ่าแต่ ก็ทำไม่ได้ครับผมแต่โอ้โหมึงเวอร์มาก มึงวิ่งออกมาดันรถไฟเนี่ยนะ เออ เฮ้ยอย่า เอาวาเก็ตได้เจ็ดสิบสองเปอร์เซ็นต์แล้วว่ะ อันนี้เหลืออะไรเนี่ย เราจำไม่ได้แล้วเหลือเอ่อ โดดลงไปเลยใช่ไหมเหลือนี่อะไรพี่โชเตะแม่งโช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 แค่เนี้ยนะแล้วถ้าโดดลงไปเลยล่ะ จะ สตีฟเหรอ สตีฟอีกแล้ว สตีฟ เอาเหลืออะไรวะเนี่ยเอาจ๋า เอ๊ะ เอาดิ นานี้ มันยังไงอะโอ้โหเดี๋ยว อ๋อข้าขอสังเวยแมงมุมไปแล้วกัน เออส่งเงินให้เงินแก่แมงมุมเอ้าเมื่อกี้แม่งค้างเฉย แล้วก็รวมร่างกลายเป็นโกโก้ครันช์ กลายเป็นแมงมุมเงิน โชว์นี่ไงแล้วมนุษย์เงินเดือนครับผมมีหลายมีหลายขามีถืออะไรวะนะเฮ้ย สตีฟโอ้โหอ่ะหยิบอันนี้มา แล้วก็เข้าไปในนี้แล้วก็โยนแม่งลงไปตรงนี้เลย อ่า แล้วไงต่อ ไม่มีอะไรออกไปข้างนอก อ่า เจ๊เจ๊โบะหวด แตกอ้าว ฮะ ก็ ลงไปในเหว ได้เก็บเพิ่มแน่นอนฉากใหม่นี่ฉากใหม่ เออเฮ้ยเหลือหนึ่งอันว่ะจะครบแล้วอ่ากระแทกกระแทก เออ เอาไปโยนลงไป โชะแล้วก็โชะลงไปแล้วก็ชึบเอาพวกลงไปด้วยแล้วกูก็โยนลงไป อ่า ต่อไปก็เอาพี่ทหารมาโชะหวดไอ้นี่โป๊ะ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  แย่งโลกมันมาได้เออ ทีนี้เนี่ยแล้วก็จะเอาพวกเนี่ย ไปขุดต้นไอ้นี่ไว้ มะพร้าวเออ นี่ไงล่ะ โถ โถเออทหารลูกลงมา จะอะกระทุบทุบมันอีกทีหนึ่งทุบทุบแล้วไอ้นี่ก็ลูกลงมาปิ้วตูม โอเคซีนใหม่ซีนใหม่เฮ้ยครบครบบอกเลยว่าครบเออเก็บร้อยประจะฮะยังไม่ครบอีกเหรอหยิบเจ้าสีชมพูมาเล่นกับโชะอะเฮ้ยกระโดดลงจู กระโดดลงอ่าง อะไรฟะเนี่ย อันนี้ฉากใหม่แน่นอนบอกเลย แล้วก็ตกลงไปครบ ถ้วนกระบวนการ เอาไปร้อยเปอร์เซ็นต์ครับผมได้ไหมใช่ไหมเออครบแล้วโอ้โหร้อยเปอร์เซ็นต์สักทีครับผม โอ้โห โคตรเยอะ นานมากแล้วอันนี้อ่ะ เหลือนี้เนี่ยอันนี้เนี่ยหนักเลยเนี่ย ยังไงดีวะอ่ะเล่นกีตาร์ แล้วเราก็จะขึ้นยานลงไป อืมทุบเรียบร้อย แล้วถ้าเราลองยิง ยิงหิน เฉพาะตรงกลางอย่างเดียว ไม่ยิงให้หมด แล้วหินก็จะไปถล่มไอ้นั่นโดยที่เราก็รอด ได้ปะได้ปะ ได้อยู่ ไม่โดนหรอกกระโถเออเนี่ยยิงแค่ตรงกลางพอ เอาแค่เรารอด ส่วนหินก็ยังแบบไปโดนไอ้อยู่ดี อ่าโดนยานหรืออาจจะได้แบบ เขาเรียกอะไรแบบฉากจบแบบใหม่เออเก็บ mission เนี่ยพ้นเราโท เรารอดเราไม่ต้องไปช่วยอ่ะไอ้ตรงตรงนั้นอ่ะฮะ เนี่ย รอดูเลย สี่สามสองหนึ่งเรียบร้อยโอ้โถฉากจบแบบใหม่ เออเรารอดแต่ยานไม่รอดไง เนี่ย อาโถดิ อาโถฉากจบแบบใหม่ดิ save แถมครบด้วยโอ้โหเอาว่ะ มาแล้วเหลือเครื่องบินอันสุดท้ายเนี่ยเอาไงดีวะ ครบหมดทุกอย่างแล้วเหลือมึงเลยเนี่ยเครื่องบิน อาโถจะจะจบยังไงดีวะเนี่ยเฮ้ยอือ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  มาพาพี่ทหารมาตรงนี้ เออมันต้องพามาทางนี้ดีวะ แล้วเราก็ทำการทำอะไรดีเออหวดเพื่อนนี่หยิบทหารมาหวดแม่งเลยเออเออเออไม่ได้เหรอแล้วหวดทางนี้นี่ไงหยิบทหารมาตีตีแผงเครื่อง เนี่ยแหละอะไรใหม่ๆใช่ไหม เออแล้วมันก็จะตกลงไปตูม ได้ใช่ไหมเนี่ยขอแล้วนะเพื่อนไม่รู้จะเล่นอะไรแล้วเออมาครบเลยจะเอาเก้าสิบห้าว่ะสลบเสร็จเอามาหวดเพื่อนมาเล่นฮะ มันจะต้องได้ดิวะ เออหวดหวดหวดไว้หวดไว้หวดไว้หวดไอ้จ้าเออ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 จ้า อืมอืมอืม ยังไม่หยุดอีกแล้วฮะใส่ไปใส่ไปใส่ไปเออเออเออ ไม่ได้แล้วอ่ะอันนี้ไม่ได้อันนี้เหมือนเดิมซ้ำซ้ำ อ่าหวดเรื่อยๆหวดเรื่อยๆเหลืออะไรเอ้า ชะอะ ได้อะไรใหม่ไหมมีเปล่า อย่าบอกนะว่า เอ้ยโอ้โหครบโอ้โหร้อยเปอร์เซ็นต์ กว่าจะผ่าน โอ้โหเรียกได้ว่าเก็บ achievement เก็บทุกซีนทุกประโยคโอ้โหร้อยเปอร์เซ็นต์ทุกอย่างครับผม เรามาดูกันเลยดีกว่าว่าพระเอกของเราเนี่ยนะ ใช้เวลาไปทั้งหมดเท่าไหร่ แน่หมุนตัวปิ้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 วเลยครับ ชัว โพสท่าโอ้โหเรียกได้ว่ากว่าจะเก็บทุกซีนเคลียร์บทแบบจนสีทองหมดนี่ใช้เวลาไปตั้งเกือบแปดนาทีนะโอเคนั้นก็ลาไปด้วยแบบท่าโพสเท่ๆของพี่เสื้อแดงไปเลยแล้วกันนะครับผมบ๊ายบาย